สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเน็ตกับเด่นกามนะครับของ PN Garden and Amulet นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทำตอนลิ้นซานนะครับลิ้นซามหรือว่าหมวงเจริญนะครับ ก็ได้เวลาตัดทอดนะครับแล้วเขาก็ลวดกิ่งทับนะครับเพื่อนๆที่ก้าวกันไปเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในการจะเข้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มจากการเอาเดี๋ยวไม่ต้องการออกก่อนนะครับเริ่มจากข้างหลังเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆที่อยากทำก็ทำกันได้นะครับไม่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผม ดีกว่าเอาเวลาว่างไป ไม่ทำอะไรเลยแบบนั้นนะครับ ผมลืมเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผม สั่งให้เป็นหน้าใหม่ผมจำไม่ใจได้ อ๋อนี่ครับ ทางนี้กับหน้าใหม่ครับ ผู้ดีจังครับ อ๋อต่างนี้กับผมหน้าไม้ต่างนี้กับก็ตัวตีกับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับเพื่อนๆ ขอเองนะครับเดี๋ยว ตัดอ่างง่างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆจับเข้าไปอีกทีนะครับ กิ่งผมรู้สึกว่าจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะบางท่านอย่าใจร้อน เดี๋ยวค่อยๆจับเข้าไปไหมนะครับ นี่นะครับด้านนี้จะเป็นด้ามไม้นะครับด้านนี้ <coughs> นี่กิ่งนึงนะครับกิ่งนึงรู้สึกว่าจะสั้นไปนิดเดียวผมก็เห็นยืดให้เขายืดเอาใหม่อีกนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหลวดไปก่อน นี่กิ่งช่องนะครับ ซึ่งกิ่งนี้ผมเสียดายนะครับผมเลยแหวนไว้ครับให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกับใกล้ๆกับกิ่งนึงนะครับ หรือจะเป็นกิ่งหน้าก็ได้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนนะครับเพื่อนๆผมก็ยกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเมน มันเอียงเกินไปครับ นี่กิ่งลังนะครับ กิ่งลัง นี่ก็จะเข้าลวดไปเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็กัดกิ่งเสร็จแล้ว เรามาเริ่มเข้าลวดกันเลยนะครับ มันโตช้านะครับแต่ว่าก็จะแตกกิ่งการจ้าก้า ออกมาเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ากันมาเดี๋ยวอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียนกามด้วยนะครับผม ทีนี้เริ่มอมนะครับเดี๋ยวผมจะกลับด้านให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ กิ่งลัง ก็เข้าไปแนวเดิมนะครับแต่ว่าอย่าให้ทับ แผลเดิม เขามีน้ำด้วยนะครับ น้ำเล็กๆทำเจ็บเหมือนกันนะครับ พยายามอย่าให้ทับตาไม้นะครับเพื่อนๆตาที่เราต้องการนะครับ ส่วนตรงไม่ต้องการไม่เป็นไรครับ ตัดไปได้เลย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันนะครับเพื่อนๆอย่าทิ้งไปโดยเสียเปล่านะครับ นี่นะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ ตอนนี้ ก็เพื่อนๆที่เข้าก็ มารับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด่นกามด้วยนะครับเด่นกามจะเข้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับสวัสดีครับ